โอ้เต็มอะญะ ไปขึ้นมาเนาะ นั่นคาแล้ว นี่ครับ ปัญหาดินทรายมันดิ้น เอางอมือแล้วบาน ว่าขึ้น มาพี่เลย เขาขาด เอา มาแล้ว ตัวแรง ตัวแรง เอา หัวซักหัวความแล้วบาน โอ้ แขกก็คีบอ้อยขี้ไล่เลยวะ ปีหนึ่งได้คีบเที่ยเดียวนึง <laughs> คีบอ้อยขี้ไล่เลยวะ เอา ไปขึ้นไปได้วะเนาะ เหยียบ บ่ได้ หักเลย นะครับ หักปาดออกอย่างเดียว ถอยบ่ขึ้นแล้ว เอาครับผม เปิดฤดูกาล 2567 นะครับ หีบอ้อย เที่ยวแรก เที่ยวแรก แหกหมาน จักก้อนแล้วบุนี่ จักก้อนแล้วนั่น
สี่ก้อน
สี่ นี่ก้อนที่ห้าบ่นี่ นี่ครับ อยู่กับทีมงานครับผม วันนี้บ่ายนี้ โอ้ย คีบอ้อยมันไม่คีบขี้ไล่แท้ ฮะ
ไล่ก็อ้อยข่อยตัว
ขี้ไล่ก็อ้อยข่อย ว่ากวนนะวะ โอ้ นี่ครับ ทีมงาน
เที่ยงธรรม
ทีมงานเที่ยงธรรม
เที่ยงธรรม น่าจะเจอเที่ยงธรรม
มึงครับผม แมสซี่ฟอร์ดผมกลายเป็นแมสซี่ฟอร์ดจอห์นเดียร์แล้วอยู่นี่ แมสซี่ฟอร์ดจอห์นเดียร์ คูโบต้าครบเบิดเลยทุกสีเลย สีส้ม สีเขียว สีน้ำเงิน สีแดง
ของแท้เนาะ
เออ ของแท้ ของแท้ นี่ครับ
ใส่ใบมีดอยู่นี่
มาฮอดกะเพิ่นได้สี่ก้อนแล้วครับ น่าจะเหลือก้อนสุดท้ายนี่
ลุยทรายเป็นลุยเลยอยู่นี่
ลุยทรายเห็นบ่ ดิ้นบ่
ฮะ
ดิ้นอยู่บ่
เอาไว้หันดิ้นกับบ่แม่นสามารถแล้ว
บ่ หันดิ้นก็บ่แม่นสามารถแล้วเนาะ นี่ครับ สามารถนี่ สู้ทรายดีนะครับ
สู้ทรายดี
เจอแมสซี่ฟอร์ดเข้าไปแรง
แรงบ่ได้ เด้าอย่างเดียว
<laughs> ใครอีดอนถอยลงหม้อ เอาครับผม เปิดฤดูกาล 2567 ครับผม หีบอ้อย มื้อแรก โอ้โกแขกไหมคลิปอ้อยขี้ไล่แต่ว่าปีนี้ไหม นี่ครับทีมงานรถแรง ทีมงานรถแรงนะครับผม โอ้ลืมเห็นขากระจกเพิ่น เฮ็ดขากระจกมาตัวนี้ ว้ายผู้ใดเฮ็ดให้อะไรนี่ ผู้ใดเฮ็ดให้นี่ ขากระจกนี่
เฮ้ย เฮ็ดเองเนาะ
โอ้ยขี้ไล่แล้ววะ มันส่องเห็นหยังอยู่บ่นี่
เห็นเจ้าของอยู่
เห็นเจ้าของ มึงแน่ฮอดก็บ่เลยฮอดกระบะรถมันสิเห็นหยัง
เลยกระบะรถมันยานมันไปส้นของงาไม้เบิด
บ่เหลียวกระตาว่ากระจกมันวิดกระบะเฮาก็ต้องวิดตัวเนาะ
โอ้ตานี่ก็เต็มทางอยู่กระจกยังสิเต็มทางกว่ากัน
โอ้ยเฮ็ดขี้ไล่ให้มึงนี่เฮ็ด ว่ามันหูหนู เฮ็ดกว้างๆลงมาข้างล่างเพราะได้ใส่กระจกหน้าซ่าได้ไหม
เฮ้ย เหตุแรกก็อดกินแล้ว
เดี๋ยวเจอข่อยเดี๋ยวข่อยจัดให้ อ้าวมื้อนี้บ่ได้ไปไสครับอยู่กับทีมงาน บ่ายนี้เราเริ่มใส่อ้อยกันแล้วนะครับผม บ่ต้องเฝ้าดอกรถบ่ทันละมาอยู่รถ ล้านบ่ทันมีอยู่ ว้ายบ่ได้นำหาไผเด้ บอกพันว่าหูจักอยู่เนาะ ทีมงานรถแรงเฮา สายคอนเทนต์สายคอนเทนต์ โอ้ทรายเป็นทรายครับแปลงนี้ ถ้ารถขีบบ่แห้งนี่บืนขึ้นบ่ขึ้นนะครับนี่ ทรายแบบนี้คือผมเคยขีบแล้วนะครับแปลงนี้ รถขีบแบบรถเดิมๆบ่ได้แต่งบ่ได้ใส่เทอร์โบบ่ได้เฮ็ดหยังนี่ บอกเลยว่าถอยหลังยากครับผม ดินไส้รถ10 ล้อกะย่าน โอ้มากองไงแฮะ เออถอยไปวะล่ะ เงียบไส้ แมสซี่ฟอร์ดสามารถเอาอยู่ เออ ของแรงเหมือนเดิม ตัวแรงตัวแรง โอ้มาจะเสียอีกขนาด มาอีกแล้วครับมาอีกแล้ว ตัวแรงตัวแรง ลองบ่อยากลองบ่ ฮะ อยากลองก็รุ่นไงบ่ โอ้ก็ได้ใส่เสียงงามนะหันหลังมากันนะหันหลังมากันนะ โอ้ใส่เสียงงามเนอะวะ นี่ครับ กัก M60
โอ้ยไปไหนไม่ละลักสัน รักเสียตังค์แห้งตายไปฮอดลูก
ฮะ ส่งก็แขกคิวไอ้เยอะคลิปครับ มาตรฐานอยู่แล้วครับทีมงานนี่ มือแรกกะสีบ่ฮะเราลงตัวมาได้เนาะครับเนาะ โอ้ยขี้อ้อยว่าระเบิดเว้ย จอกกันวะ โอ้เต็มอัญญะ ไปขึ้นมาเนาะ นั่นค่าแล้ว นี่ครับปัญหาดินทรายมันดิ้น เอางอมือแล้วบาน ว่าขึ้น มาอีกเลย เอาขาด เอา มาแล้ว ตัวแรงตัวแรงเอา หัวซักหัวความแล้วบาน โอ้ไงง่องเลย โอ้ ขี้ฝุ่นไหม เต็มตาเลยบาน
ซ้ายว่ะมันซ้ายมันซ้ายว่ะ
เต็มตาตากล้องเลย ใส่หักพี่น้องเอ้ยถอยขึ้นบ่ได้มันดิ้น จมเลย แถวนี้บอกเลยว่า อ้อยยอดได้ต่อเดียวครับ แล้วมันใกล้จะเต็มแล้วบ่เนี่ย บ่ได้ใส่หลายนะครับให้หาก้อน ก้อนละ4 ตัน <laughs> ก้อนละ4 ตัน4 5 20เอามาอีกแล้วรอบนี้จะถอยขึ้นบ่แล้ว ถอยบ่ขึ้นก็ลงมาข้างล่างนะครับ ใช้ขี้เป็ดรอบนี้โอ้บ่ต้องพูดถึงเลย อ้อยแปลงในรถ10 ล้อบ่กล้าเข้ามาแก้ นู่นมันจะตัวเป้ากับถอยบ่ไปล่ะ ถอยบ่ขึ้นครับเดินหน้าอย่างเดียว โอ้แขกก็คีบอ้อยกี่ไร่หรอวะ ปีนึงได้คีบเที่ยเดียวนึง <laughs> คีบอ้อยกี่ไร่หรอวะ อ่ะ ไปขึ้นไปได้วะเนาะเย็บ บ่ได้ หักเลย นะครับหักปาดออกอย่างเดียว ถอยบ่ขึ้นแล้ว มือนี้ก็ เป็นมือแรกนะของการทำงานนะครับผมของทีมงานผมเอง กะสิวุ่นวุ่นไวๆเนี่ยจักหน่อย แล้วเขาที่เขาทางเนาะ แต่ผมมาเนี่ยกะสิเตรียมแล้วจังมา โอเคครับผม มาเจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ